ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกิติชัย คุณอภพร และคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับ ข้อมูลจากสถานีอากาศครับเมื่อวานนี้ครับบริเวณอีสานบริเวณการฝนตกครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์ครับ ตอนเช้านี้อยู่จังหวัดมุกดาหารวัดได้ ยี่สิบสอง องศาครับ ร้อยเอ็ดครับ ยี่สิบสองจุดหก องศา ยโสธร ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศา อำนาจเจริญ ยี่สิบจุดเจ็ด องศา ศรีสะเกษ ยี่สิบสามจุดแปด องศา และจังหวัดอุบลครับ ตอนเช้ามื้อนี้ อุณหภูมิต่ำสุดภายในเทอร์โมมิเตอร์วัดได้ ยี่สิบสองจุดสี่ องศาเซลเซียสครับ ส่วนภาพที่ตรวจเมฆและภาพที่ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาตอนเช้ามื้อนี้ จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงระดับปานกลางครับ ตอนนี้แผ่ปกคลุมบริเวณภาคอีสานตอนบนแล้วเหตุให้พื้นที่ภาคอีสานตอนเช้านี้ครับมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่ แล้วก็ภาพที่ตอนเช้านี้ครับบนภาคอีสานเป็นกลุ่มฝนในนี้ทำการตรวจครับ ส่วนพายุโซนร้อนเฟิงเฉินครับ ตอนนี้ปกคลุมอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน แต่ทวีกำลังแห้งขึ้นครับ เป็นพายุโซนร้อนกำลังแห้งแล้ว คาดว่าจะเกิดขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางครับ ในช่วงมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสอง ฮอดวันที่ ยี่สิบสาม มื้ออื่นครับ ตุลาคม หลังจากนั้นครับคาดว่าจรกำลังลงอย่างรวดเร็วครับ เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบน โดยพายุนี้บ่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยครับ ครับสภาพอากาศครับภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีอากาศเย็นในตอนเช้าครับก็มีลมแห้งแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองบางหม่องครับเน้นจังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีครับอุณหภูมิต่ำสุดครับประมาณ สิบเก้า ฮอด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด ฮอด สามสิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ครับลมที่พัดปกคลุมภาคอีสานเป็นลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วประมาณ สิบห้า ฮอด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนพายุฝนอ่าอ่าครับผมสำหรับฤดูหนาวปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคาดว่าจะเริ่มต้นขึ้นในมื้ออื่นครับวันที่ สาม ตุลาคม และสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ โดยคาดว่าปีนี้อากาศจะหนาวเย็นใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาครับ แต่ว่าจะมีค่าสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยครับ ประมาณหนึ่งองศา โดยสามารถที่จะเพิ่มเติมครับจากสื่อออนไลน์สถานีจุกายเสียงแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับครับผมครับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ